สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆคนนะคะที่เข้ามากดติดตาม Nada และกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ วันนี้ Nada ก็จะมาเล่าประสบการณ์นะคะ ที่ว่า Nada ที่ผ่านมานะคะ ที่ว่ารู้จักกับพ่อใหญ่อะไรหลายๆปีที่ผ่านมานะคะ ตอนแรกที่ได้กับพ่อใหญ่นะคะ ก็มีคนไทยเราเนี่ยค่ะ ก็ถามว่าพ่อใหญ่ให้เงินเดือนเท่าไหร่ ซื้ออะไรให้บ้าง ซื้อรถให้กี่คันซื้อที่นาที่ดินให้กี่ไร่กี่ทุ่งอะไรแบบนี้นะคะ คือปัญหามากมายนะคะ ถ้าได้ Nada เชื่อว่าทุกคนน่าจะโดนมาเหมือน Nada เนี่ยค่ะ ก็จะมีคำถามมามากมายนะคะ Nada จะตอบตรงนี้เลยนะคะว่า Nada ไม่เคยขอนะคะ เงินเดือน Nada ก็ไม่เคยขอพ่อใหญ่นะคะ มีแต่เขาให้เองค่ะ แล้วแต่เขาจะสมควรว่าจะให้เราเดือนเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะ แต่จะให้เราไปขอเขานี่เราไม่ขอนะคะฝรั่งเขาก็ไม่ใช่ตู้ ATM นะคะ ที่เราจะไปขอเขาเยอะๆอะไรแบบนี้นะคะ มันก็ไม่ได้ค่ะ ที่ Nada อยู่กับแกมาได้แบบนี้นะคะ หลายปีแบบนี้นะคะ เพราะความเกรงใจนะคะ เราทำอะไรเราก็ต้องเกรงใจเขาค่ะ ถ้าเราจะไปขอขอขอเขาอย่างเดียวอย่างนี้มันก็ไม่ได้นะคะ Nada เกรงใจเขาค่ะ อันนี้ประสบการณ์ของ Nada นะคะ จนทุกวันนี้ก็อย่างนี้ค่ะ ไม่กล้าขอเขาค่ะ บางคนเขาก็ไม่เข้าใจนะคะ ว่าเราได้ผัวฝรั่ง เราจะร่ำจะรวยอะไรแบบนี้นะคะ มันเดี๋ยวนี้มันยากแล้วค่ะ ฝรั่งเขาก็ทำงานนะคะเขาลำบากกว่าเราอีกค่ะ ถ้าพูดถึงนะคะ เพราะว่าบ้านเขาอากาศเย็นแล้วก็หิมะตกอะไรพวกเนี้ยค่ะเขาก็ต้องออกไปทำงานหนาวก็หนาวเย็นก็เย็นนะคะ ตอนแรก Nada ก็ไม่รู้นะคะ พอเราไปอยู่กับแกไปหาแกบินไปหาแกอะไรถึงรู้ว่าอู้มันหนาว มันอยู่ไหนก็ไม่สบายเหมือนประเทศไทยเรานะคะ ประเทศไทยเรานี่สบายมากค่ะ อากาศกำลังพอดีค่ะ อาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์นะคะ ประเทศไทยเราค่ะทางยุโรปนี้อากาศเย็นมากค่ะ ฝรั่งเขาทำงานก็ทำงานจริง ๆ นะคะ ชั่วโมงของเขานะคะ มืดมืดมืดพอตี 5ตี 6เขาก็ไปแล้วค่ะ ประมาณ5-6 โมงเช้านี่ก็ต้องออกไปทำงานแล้วค่ะ Nada ก็เคยมีคนว่า Nada นะคะ ว่าได้ฝรั่งขี้นกอะไรแบบนี้ค่ะ คนทางบ้าน Nada เองนี่แหละค่ะ ญาติพี่น้องเนี่ยค่ะ แต่ Nada ก็ไม่ได้มาเก็บใส่ใจนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปขอเขากินค่ะ มีพ่อใหญ่คนเดียวที่ให้ Nada กินนะคะ ทุกวันนี้ค่ะ คนที่ว่า Nada น่ะเขาก็ไม่ได้ดีไปกว่าเรานะคะ เราจะไปเอาของเขามากๆ มันก็ไม่ได้ค่ะ Nada รู้จักกับพ่อใหญ่ครั้งแรกก็พาแกไปที่บ้านจังหวัดสระแก้วนะคะพอแต่งงานเสร็จอะไรเสร็จนะคะ แต่งที่ พังงานะคะ แล้วก็พาแกไปที่จังหวัดสระแก้วไปหาพ่อแม่เราอะไรแบบนี้ค่ะ ไปที่บ้านนะคะ พอแกไปเห็นบ้าน Nada บ้านเราก็เป็นคนบ้านนอกนะคะ เป็นทำไร่ทำนาอะไรแบบนี้นะคะ พอแกเห็นบ้านอย่างนั้น แกก็บอกว่า เออ ฉันจะสร้างบ้านให้เธอนะ อะไรแบบนี้ค่ะ ทั้งๆที่ Nada ไม่ได้ขอนะคะ แกเป็นคนเอ่ยปากเองค่ะ นั่นนะคะแกก็ได้มาสร้างบ้านให้ที่จังหวัดสระแก้วนะคะ ตอนนี้ก็ให้พ่อกับแม่อยู่ค่ะ ฝรั่งนะเขาจะดูเราเองค่ะ ว่าเขาจะให้เราเท่าไหร่อะไรแบบนี้แล้วแต่กำลังของเขาค่ะ Nada ไม่ขอนะคะ
ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตาม Nada ค่ะ